ในวิดีโอนี้มีความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่นครพนมมานำเสนอ ความคืบหน้าของการก่อสร้างที่ว่าอยู่ในสัญญาที่หนึ่งโซนที่สอง หนึ่งจุดอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม อีกสองจุดอยู่ในเขตอำเภอบรบือของจังหวัดมหาสารคามรวมทั้งเบิดเป็นสามจุดมื้อนี้สิพาไปเบิงมีความคืบหน้าเป็นประการใดเฮามาติดตามในวิดีโอนำกันจุดแรกที่จะพาไปเบิ่งมื้อนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามบริเวณรถไฟที่มันจะข้ามถนนสารคามวาปีจุดที่รถไฟโครงการดังกล่าวจะข้ามถนนสารคามวาปีอยู่ด้านหลังของศาลากลางจังหวัดนี่เองจากจุดนี้ไปถึงสถานีรถไฟจังหวัดมหาสารคามระยะทางสองกิโลเมตรหมุดหมายเขตหรือหลักหมายเขตที่เห็นเนี่ยก็คืออยู่ด้านหลังสำนักงานกกต.ของจังหวัดมหาสารคามสำนักงานกกต.จังหวัดมหาสารคามนั่นก็ตั้งอยู่หลังศาลากลางของจังหวัดมหาสารคามตรงศาลาหลังคาสีเหลืองนั่นก็คือทางเข้าศาลากลางจังหวัดมหาสารคามป้ายประกาศสีขาวที่ท่านเห็นก็คือป้ายประกาศของพระราชกฤษฎีกาเวียนคืนที่ดินแจ้งให้ทราบว่าที่ดินบริเวณดังกล่าวมีการเวียนคืนไปแล้วเรียบร้อยถนนที่ทอดยาวไปเบื้องหน้านั้นก็คือไปอำเภอวาปีปทุมไปอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของจังหวัดมหาสารคามรถไฟจะข้ามถนนจากหลังตึกนั้นมายังถนนด้านนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าตึกหลังนี้จะโดนรื้อหรือไม่เบิ่งตามหลักหมุดหมายเขตตามพระราชกฤษฎีกาเวียนคืนแล้วน่าจะโดนเฮาก็ขับรถมาในซอยหลังตึกดังกล่าวเพื่อมาเบิ่งแนวการก่อสร้างทางรถไฟซอยนี้เป็นซอยที่ขนานกับถนนสารคามวาปีซอยนี้เป็นซอยของร้านอาหารที่ชื่อว่าโต้งไก่ย่างว่ากันว่าแนวเขตการก่อสร้างผ่านมายังร้านอาหารที่ชื่อว่าโต้งไก่ย่างบ่อนนี้ด้านซ้ายมือก็คือโรงแรมสไตล์รีสอร์ทชื่อว่าโต้งโฮเทลอยู่ใกล้กับแนวเขตการก่อสร้างทางรถไฟโครงการนี้เฮาพยายามมองหาหลักหมายเขตของพระราชกฤษฎีกาเวียนคืนที่ดินแต่เฮาก็บ่เห็นอยู่บริเวณหน้าโต้งโฮเทลบ่อนนี้เฮาก็พยายามภาวนาว่าขอให้โต้งโฮเทลอย่าโดนเพราะว่ารีสอร์ทของเพิ่นจัดภูมิทัศน์ไว้อย่างสวยงามถ้าได้รื้อเสียดายแทนขับรถมาอีกหน่อยหนึ่งด้านซ้ายมือบ้านหลังใหญ่ๆที่เห็นห่างจากรีสอร์ทร้อยเมตรบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารอยู่ในรั้วรอบขอบชิดถ้าแนวเขตการก่อสร้างรถไฟโครงการนี้มาผ่าน มันคงจะดูบ่จืดถ้าบ้านหลังนี้ได้รื้อเฮาขับรถไปและเฮาก็สังเกตไปว่าหลักหมุดหมายเขตของการก่อสร้างทางรถไฟโครงการดังกล่าวอยู่บ่อนใดแต่ตอนนี้เฮาก็ยังสังเกตบ่เห็นเฮาก็เลยขับรถไปเรื่อยๆฝั่งทางขวามือนี่คือร้านอาหารโต้งไก่ย่างซึ่งตามคำบอกเล่าแล้วบอกว่าทางรถไฟสิมาผ่านบริเวณนี้เฮาเลยต้องได้เข้ามาตามความคืบหน้าของงานก่อสร้างมื้อนี้มื้อที่เฮามาร้านอาหารเพิ่นหยุดเฮาก็ขับรถผ่านหน้าร้านของเพิ่นไปเพื่อไปตามหาหลักหมุดหมายเขตการก่อสร้างรถไฟโครงการนี้เฮาขับผ่านหน้าร้านเพิ่นไปประมาณร้อยเมตรมีซอยฝั่งขวามือในซอยนี้เฮาเห็นหลักหมายเขตอาณาบริเวณการก่อสร้างรถไฟโครงการนี้เฮาสังเกตได้ว่าคนในชุมชนยังพักอาศัยอยู่อย่างเป็นปกติสุขบ่ได้เดือดได้ร้อนยังอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงยังบ่มีวี่แววว่าจะได้รื้อบ้านสรุปว่าชุมชนที่อยู่ใกล้กับศาลากลางจังหวัดหรือซอยโต้งไก่ย่างยังบ่มีความเคลื่อนไหวยังบ่มีความคืบหน้าของงานก่อสร้างรถไฟโครงการนี้จุดที่สองที่เฮาจะพาไปเบิ่งความก้าวหน้าความเคลื่อนไหวของงานก่อสร้างรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่นครพนมอยู่ในเขตอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามจุดนี้อยู่หน้าโรงเรียนบ้านโคกกลางตำบลบรบืออำเภอบรบือเขตงานก่อสร้างบ่นี้อยู่ในสัญญาที่หนึ่งช่วงที่สองผู้รับเหมาช่วงนี้ได้แก่กิจการร่วมค้า ที วี ที ซี จุดนี้ตรงนี้ห่างจากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามประมาณสองกิโลอยู่บนถนนสายรองเชื่อมระหว่างอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามไปยังอำเภอโกสุมพิสัยของจังหวัดมหาสารคามณที่ปาละเมาะข้างหัวโรงเรียนมีป้ายประกาศกฤษฎีกาการเวนคืนที่ดินตั้งเทอเลอร์เห็นชัดเจนในป้ายประกาศเกี่ยวกับกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินมีแผนที่ประกอบให้พร้อมอย่างเรียบร้อยณแนวเขตการก่อสร้างบ่อนนี้เฮาเห็นหลักเขตปักเข้าไปในบริเวณโรงเรียนปักเข้าไปในหัวโรงเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามจากรั้วของโรงเรียนบ่อนนี้ห่างจากสถานีรถไฟบรบือสองกิโลเมตรทุกจุดทุกหม่องที่รถไฟทางคู่ข้ามทางสัญจรปกติบ่ว่าทางหลักหรือทางรองบริเวณงานเคลียร์ลิงก็จะกว้างเป็นพิเศษกว่าหมู่ต้นตาลต้นนี้ตั้งอยู่ในทุ่งนาซึ่งฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านโคกกลางอยู่ในแนวเขตการก่อสร้างทางรถไฟพอดีก่อนมันจะถูกเคลียร์ลิงออกไปโดยผู้รับเหมาท้องถิ่นเฮาต้องถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกซะก่อนความคืบหน้าของการก่อสร้างบ่อนนี้เฮาเห็นมีการตอกเสาเข็มลงไปเข็มหนึ่งป่ามังนีอยู่ข้างๆโรงเรียนบ้านโคกกลางอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามมีหมุดที่ดินและการลักไม้เขตของบริษัททีวีทีซีก่อสร้างจำกัดเครื่องจักรที่ท่านเห็นก็คือเป็นเครื่องจักรของผู้รับเหมาท้องถิ่น ที่มารับงาน clearing ในสัญญาที่หนึ่งนี่มีผู้รับเหมาทั้งหมดสี่เจ้าสี่คนนะครับผู้รับเหมาแต่ละเจ้าแต่ละคนเพิ่นก็สิหา subcontract อันนี้ก็เป็น subcontract หนึ่งของบริษัท ที บี ที ซี ก่อสร้างจำกัดแหล่งข่าวระดับสูงของบริษัท เอ เอส ซึ่งเป็นบริษัท head ในสัญญาที่หนึ่งซึ่งบริษัท เอ เอส ในสัญญาที่หนึ่งนั้นเพิ่นได้งานในโซนที่สามหรือช่วงที่สามตอนนี้เพิ่นมี subcontract ถึงสิบเจ็ดบริษัทที่ลงงานเฮ็ดงานในหน้างานของเพิ่นเนื่องจากว่าในหน้างานมันมีงานหลายรูปแบบหลายประเภทบ่ว่าจะเป็นงาน clearing งานปูนงานไม้งานเหล็กงานแอดฟัลต์หรืองานยางบักตอยงานทองานสะพานงานทางลอดงาน box culvert ส่วนงานแอดฟรันหรืองานยางบักตอยเพิ่นได้มีการมาตั้งแท่นยางบักตอยอยู่ถนนสายรองเชื่อมระหว่างบ้านบ่อใหญ่ไปยังบ้านหนองโนเขตอำเภอบรบือนี่คือถนนสายรองเชื่อมบ้านบ่อใหญ่ไปยังบ้านหนองโนจุดนี้ห่างจากถนนสายหลักมหาสารคามบรบืออยู่สามกิโลที่เห็นอยู่ด้านหน้านั่นก็คือแท่นแอดฟานหรือแท่นยางบักตอยของผู้รับเหมาที่ชื่อว่าบริษัท เอ เอ ความคืบหน้าของการก่อสร้างจุดที่สามซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะพาไปเบิงจุดนี้ก็ยังอยู่ในสัญญาที่หนึ่งโซนที่สองจุดนี้ก็ยังเป็นของผู้รับเหมากิจการร่วมค้าที่ซีที่บีจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางรถไฟต้องข้ามทางสัญจรปกติของชาวบ้านถ้าทางรถไฟข้ามทางสัญจรปกติของชาวบ้านบ่ว่าจะเป็นทางหลักหรือทางรองนะครับจะเห็นได้ว่างานเคลียริ่งนั้นกว้างเหลือเกินสังเกตจากสายตากว้างกว่าร้อยเมตรเลยทีเดียวจุดใดที่รถไฟข้ามทางสัญจรปกติของชาวบ้านจุดนั้นก็จะมีเสาเข็มเสาหนึ่งถูกตอกเอาไว้ข้างๆทางและก็อยู่ไหล่ทางก็จะมีการพ่นเครื่องหมายเป็นภาษาช่างเอาไว้ซึ่งเฮาเบิ่งแล้วบ่เข้าใจบ่รู้ความหมายของมันถ้าช่างมาเห็นช่างคงจะรู้ช่างคงจะเข้าใจนะครับบ่แม่นการใบ้หวยแน่นอนพอเฮาบ่เป็นช่างเฮาก็เลยเบิ่งบ่ออกเฮาก็เลยบ่รู้ความหมายทุกหม่องทุกจุดก็จะมีป้ายโครงการสีน้ำเงินบอกรายละเอียดของโครงการไว้อย่างละเอียดพร้อมกับรายชื่อบริษัทที่ปรึกษาว่ามีผู้ใดแน่จักเจ้าสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาดีใจและก็มีความเชื่อมั่นก็คือในโครงการก่อสร้างรถไฟครั้งนี้มีบริษัทที่ปรึกษาหมายความว่ามีผู้เชี่ยวชาญถึงหกบริษัทมาให้คำปรึกษาแต่ละบริษัทที่เราเห็นรายชื่อก็มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญการแต่ละงานแต่ละอย่างแต่ละเรื่องแตกต่างกันออกไปพร้อมที่จะให้คำปรึกษาเป็นงานๆเป็นอย่างๆเป็นเรื่องๆไปหน้าที่หลักๆของบริษัท consult หรือบริษัทที่ปรึกษาที่เราเห็นกันก็คือให้คำปรึกษาและก็ควบคุมงานควบคุมงานให้เป็นไปตามสเปคเป็นไปตามมาตรฐานของงานก่อสร้างแล้วการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่บ่อนนี้ก็มีหลายงานอย่างที่เรียนไปแล้วอย่างที่บอกไปแล้วอย่างที่แจ้งไปแล้วฉะนั้นบริษัทที่ปรึกษามันก็เลยมีหลายบริษัท scope งานมันกว้างนะครับทั้งงานแอดฟานทั้งงานดิน งานหินงานงานทองานยางบักตอยงานสะพานแล้วก็งานควบคุมสิ่งแวดล้อมงานที่จะมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมจุดที่สามที่เฮาพามาอัปเดตความคืบหน้าการก่อสร้างมื้อนี้ก็คือจุดถนนสายรองเชื่อมบ้านบ่อใหญ่ไปยังบ้านหนองโนอยู่ในเขตอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามจะเห็นได้ว่ามีความคืบหน้าพอสมควรจุดนี้ห่างจากถนนสายหลักมหาสารคามบรบือสองกิโลเมตรจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางรถไฟต้องข้ามทางสัญจรปกติของชาวบ้านจุดนี้ผู้รับเหมาท้องถิ่นได้มีการเคลียร์ลิงให้กว้างกว่าปกติเนื่องจากว่าจะมีทางบริการข้างทางรถไฟนำตามสเปคในแบบก่อสร้างปกติแล้วงานเคลียร์ลิงต้องเฮ็ดกว้างแปดสิบเมตรถ้าหน้างานตรงนั้นบ่มีปัญหาเรื่องการส่งมอบที่ดินงานเคลียร์ลิงโดยผู้รับเหมาท้องถิ่นท่านนี้ได้ทางเคลียร์ลิงระยะทางสองกิโลเมตรผู้รับเหมาใหญ่เพิ่นบ่กล้าให้หลายกว่านั้นเพิ่นย้านเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ไหวเฮ็ดบ่ทันผู้รับเหมาใหญ่เพิ่นแบ่งงานให้หลายๆเจ้าช่วยกันเฮ็ดณจุดนี้ห่างจากแท่นแอดฟานของบริษัท เอ เอส บริษัท เอ เอส ที่ว่าเพิ่นเป็นเฮ็ดในสัญญาที่หนึ่งของโครงการนี้เพิ่นได้มาตั้งแท่นยางบักตอยถัดจากนี้ไปประมาณห้าร้อยเมตรตามเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปบ้านหนองโนโครงการรถไฟทางคู่บนนี้สายบ้านไผ่นครพนมสัญญาที่หนึ่งมีผู้รับเหมาใหญ่ทั้งหมดสี่เจ้าสี่บริษัทที่มาจอยเวนเจอร์กันเป็นกิจการร่วมค้าแต่ละบริษัทก็มีบริษัทซับคอนแทคที่มาซับงานออกไปเป็นเรื่องเป็นอย่างเป็นงานมองนี่ก็คือกันที่เฮาเห็นอยู่นี่ระยะทางสองกิโลผู้รับเหมาท้องถิ่นเพิ่นได้งานเท่านี้ณปัจจุบันการก่อสร้างรถไฟสายนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องการส่งมอบที่ดินอยู่จุดใดช่วงใดหรือพื้นที่ใดบ่มีปัญหาการส่งมอบที่ดินแล้วผู้รับเหมาใหญ่เพิ่นก็ส่งผู้รับเหมาน้อยเคลียร์ลิงตามพื้นที่ที่เข้าหน้างานได้ฝั่งขวามือที่เห็นนั่นก็คือแท่นยางบักตอยหรือแท่นแอดฟานของบริษัท เอ เอส ซึ่งเป็นเป็นเหตุในสัญญาที่หนึ่งของการก่อสร้างโครงการนี้ในสัญญาที่หนึ่งนี้บริษัท เอ เอส เพิ่นได้งานอยู่ช่วงที่สามหรือโซนที่สามแต่ว่าแท่นยางบักตอยเพิ่นมาตั้งอยู่ในช่วงที่สองหรือโซนที่สองนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นมีงานปริมาณยางบักตอยในโซนที่สองหลายกว่าโซนที่สามของเพิ่นหรือเพิ่นอาจจะเช่าที่หม้องนี้ได้ถูกเพิ่นก็เลยมาตั้งแท่นยางบักตอยไว้บ่อนนี้สรุปว่าจุดที่สามที่พามาเบิ่งมีความคืบหน้าของการก่อสร้างหลายกว่าหมู่ท่านที่มีข้อมูลเชิงลึกและก็กว้างกว่านี้คอมเมนต์มาเป็นวิทยาทานแก่เฮาแหน่ ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี